สวัสดีครับเพื่อนๆ ผม Wanoi เกมเมอร์ คลิปนี้ผมจะมาจัดอันดับ สิบ ทรงผมสุดเท่ในดราก้อนบอลกันนะครับ นับตั้งแต่ที่โกคูเปิดตัวในปี หนึ่งเก้าแปดห้า ดราก้อนบอลก็มีชื่อเสียงในด้านทรงผมที่เป็นเอกลักษณ์ ทรงผมที่โดดเด่นที่สุดนั้นแหลมคมและดุร้ายเหมือนกับนักรบชาวไซย่าหลายคน โกคูและเบจิต้าเป็นตัวอย่างที่ดีที่สุดของเรื่องนี้ และมันยอดเยี่ยมมากที่ทรงผมของพวกเขาเข้ากับสายเลือดของชาวไซย่าได้เป็นอย่างดี อย่างไรก็ตามมีทรงผมบางทรง เช่นทรังที่สามารถปรับเปลี่ยนทรงผมที่พบเห็นได้ทั่วไปโดยไม่ซ้ำกัน ในขณะที่ยังคงไว้ซึ่งทรงผมที่ดีที่สุดบางส่วน ตัวละครส่วนใหญ่มีทรงผมที่ดีขึ้นโดยการแปลงร่าง เช่นซุปเปอร์ไซย่า อย่างไรก็ตามดราก้อนบอลเป็นที่ตั้งของทรงผมที่เจ๋งที่สุดในอนิเมะเลยทีเดียว อันดับที่ สิบ รันจิ ผมสวยที่เปลี่ยนสีรันจิหายไปจากแฟรนไชส์ดราก้อนบอลแต่เธอเป็นตัวละครหลักในซีรีส์ดั้งเดิม อาการแปลกๆของเธอคือการเปลี่ยนแปลงบุคลิกภาพเมื่อใดก็ตามที่เธอจาม การเปลี่ยนแปลงนี้ไม่เพียงแค่เปลี่ยนบุคลิกของเธอเท่านั้น แต่ยังเปลี่ยนสีหน้า ดวงตา และแน่นอนว่าสีผมของเธอด้วย ไม่ว่าจะเป็นสีบลอนด์หรือสีน้ำเงิน รันจิก็มีผมหยิกยาวหนา สวยงาม ไม่มีตัวอย่างผมแบบนี้อีกแล้วในดราก้อนบอลที่มีตัวละครมากมายที่มีผมเส้นตรงหรือผมแหลมขนาดใหญ่ ผมของรันจิยังคงมีเอกลักษณ์เท่และไม่เหมือนใคร อันดับที่ เก้า ทรงโมฮอคที่ดูดีที่สุดของซามัส ทรงโมฮอคแบบนี้ก็มีเห็นหลายตัวในดราก้อนบอลนะ เช่นของหมายเลข สิบหก หรืออย่างอุบุ แต่มันก็ไม่ได้ดูดีไปกว่าของซามัสเลย ซามัสเป็นหนึ่งในวายร้ายที่ทรงพลังที่สุดในดราก้อนบอล ไคโอชินส่วนใหญ่และผู้ช่วยของเขามักจะมีทรงผมที่คล้ายกัน แต่ซามัสนั้นเข้ากับตัวละครได้ดีกว่าคนอื่นๆโมฮอคของซามัสเกือบจะเป็นสไตล์อีโม โดยวิธีที่มันไหลลงมาผ่านแก้มและห้อยอยู่เหนือตา มันเข้ากับบุคลิกและเสื้อผ้าที่เลือกได้อย่างลงตัว นอกจากนี้ยังช่วยให้ผู้ชมเข้าใจได้ว่าซามัสอาจเป็นตัวร้าย และเราก็เดาได้อย่างถูกต้องด้วย อันดับที่ แปด ผมยาวนุ่มลื่นสลวยของราดิส ราดิสเป็นหนึ่งในตัวร้ายที่ประเมินค่าต่ำที่สุดของดราก้อนบอลและเป็นหนึ่งในตัวละครที่เสียประโยชน์มากที่สุดในดราก้อนบอล เขาเป็นเหตุผลหลักสำหรับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในดราก้อนบอล เหตุผลที่โกคูเรียนรู้ว่าเป็นมนุษย์ต่างดาวและเป็นพี่ชายของโกคู บทของราดิสอาจมีไม่กี่ตอนเท่านั้น แต่เขามีการออกแบบที่น่าทึ่งโดยทรงผมของชาวไซย่าที่ดีที่สุดที่เห็นในซีรีส์ มันยาวอย่างไม่น่าเชื่อและมีรูปร่างหน้าตาคล้ายกับร่างซุปเปอร์ไซย่าสาม แม้ว่าทรงผมของราดิสจะยาวจนน่าตลก แต่ก็สามารถจัดทรงให้ดูดีและพลิ้วไหวได้อย่างดีเยี่ยม อันดับที่ เจ็ด โกเทน ผู้ดีไซน์ทรงผมให้แตกต่างจากพ่อและพี่ชาย เราอาจจะอยากเห็นโกเทนเติบโตขึ้นมาในภาคซูเปอร์ แล้วเราก็ได้เห็นเขาใน movie ดราก้อนบอลซูเปอร์ซูเปอร์ฮีโร่โกเทนมีทรงผมแบบเดียวกับที่มีในตอนจบของดราก้อนบอลแซดมันอาจจะคล้ายๆกับของจีนคุณย่าของเขา แน่นอนว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นก่อนซูเปอร์ฮีโร่ประมาณหนึ่งปีเท่านั้น ดังนั้นจึงสมเหตุสมผลว่าทำไมผมของเขาถึงเป็นแบบนี้ โชคดีที่มันดูแตกต่างอย่างสิ้นเชิง จากสิ่งที่โกคูหรือโกฮังมีทำให้โกเทนมีเอกลักษณ์ของตัวเองในที่สุด อันดับที่ หก ทรงผมซุปเปอร์ไซย่าโกฮังในเซลเกม การได้เห็นโกคูและโกฮังในร่างซุปเปอร์ไซย่าหลังจากฝึกในห้องแห่งกาลเวลาในช่วงเซลเกมนั้นยอดเยี่ยมมาก โกฮังเปลี่ยนทรงผมที่แตกต่างกันมากมายในดราก้อนบอลแซดแต่ทรงผมของซุปเปอร์ไซย่าณจุดนี้ถือว่าดูดีที่สุด ผมของโกฮังให้ความรู้สึกค่อนข้างคล้ายกับผมของโกคูในร่างปกติ ในขณะที่ยังคงรักษาสไตล์ที่เป็นเอกลักษณ์ของโกฮังเอาไว้ และเราจะได้เห็นผมทรงนี้อีกครั้งใน movie ภาคโบแจ็ค แม้ว่าในภาคดราก้อนบอลซูเปอร์ซูเปอร์ฮีโร่จะพยายามนำผมทรงนี้กลับมา แต่ว่ามันดูไม่เท่เหมือนตอนเซลเกมนี่น่ะสิ อันดับที่ ห้า ฟิวเจอร์ทรังกับลุคผมยาว ฟิวเจอร์ทรังมีผมที่ดูดีเสมอไม่ว่าจะยาวแค่ไหนก็ตาม เช่นเดียวกับการแปลงร่างเป็นซูเปอร์ไซย่าโดยเฉพาะร่างซูเปอร์ไซย่าก็อดในซูเปอร์ดราก้อนบอลฮีโร่รูปลักษณ์ที่ดีที่สุดของทรังคือทรงผมยาวนี่แหละ มันดูดีที่สุดในช่วง movie ภาคโบแจ็ค ทรังมีผมสีม่วงแทนที่จะเป็นสีดำ ผมที่ดูยุ่งเหยิงและแบนแทนที่จะสูงและแหลม ร่างซุปเปอร์ไซย่าก็ให้ความรู้สึกแตกต่างเป็นพิเศษ แม้ว่ามักจะถูกนำไปเปรียบเทียบกับร่างซุปเปอร์ไซย่าในตำนานอย่างโบรลีก็ตาม อันดับที่ สี่ ทรงผมตั้งแหลมเฟี้ยวของเบจิต้า ทรงผมของเบจิต้ามีความแตกต่างกันไม่มากนัก แน่นอนว่านี่เป็นเพราะผมของเขาชี้ขึ้นอยู่แล้ว ดังนั้นจึงไม่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างมากเมื่อเขาแปลงร่างเป็นซุปเปอร์ไซย่า สิ่งนี้ไม่ได้ทำให้ทรงผมของเบจิต้าเปลี่ยนไป และบางครั้งสีอื่นก็ช่วยเสริมลุคให้ดูดีขึ้น ทรงผมของเบจิต้าที่มียอดแหลมนั้นดูยิ่งใหญ่ แม้ว่ามันควรจะดูตลกอย่างเหลือเชื่อก็ตาม ทรงผมของเขาจะแตกต่างเล็กน้อยจากตอนเป็นเด็ก แม้ว่าสิ่งนี้จะขัดกับหลักการของทรงผมของชาวไซย่าในดราก้อนบอลก็ตาม อันดับที่ สาม ผมยาวของยำฉายังคงเป็นเอกลักษณ์ ยำฉาเป็นตัวละครที่ถูกลืมคนหนึ่งในดราก้อนบอลถึงขนาดที่ว่าโกคูลืมเขาที่จะพาเข้าร่วมในศึกประลองพลัง แต่ในสมัยหนุ่มๆนั้นเขาก็เป็นตัวละครอันเป็นที่รักที่มีรูปร่างหน้าตาที่ดูดีอยู่เสมอ ผมยาวหยิกเป็นลอนของยำฉาเป็นหนึ่งในลุคที่ดูดีที่สุดในดราก้อนบอลและยังคงเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ที่โดดเด่นที่สุดในซีรีส์เมื่อรวมกับรอยแผลเป็นที่ได้รับจากการฝึกวิชาก่อนการแข่งขันศึกชิงเจ้ายุทธภพครั้งที่ ยี่สิบสาม สิ่งนี้ก็ช่วยให้ยำฉาเป็นหนึ่งในการออกแบบที่ดีที่สุดในดราก้อนบอล อันดับที่สอง โกคูและทรงผมซุปเปอร์ไซย่าที่แตกต่างกันทั้งหมด โกคูเป็นตัวละครที่เริ่มเทรนเกี่ยวกับทรงผมแบบมหากาพย์ในดราก้อนบอลแม้แต่ตอนที่เขาเปิดตัวครั้งแรก ผมแหลมคมของโกคูดูแปลกตา เมื่อซีรีส์ดำเนินไป ซีรีส์ก็มีความเฉพาะเจาะจงและละเอียดยิ่งขึ้น จนกระทั่งกลายเป็นรูปแบบที่สอดคล้องกันที่แฟนๆเห็นในปัจจุบัน โกคูยังมีการแปลงร่างเป็นซุปเปอร์ไซย่าหลายร่าง ซึ่งทั้งหมดนี้มีรูปลักษณ์ที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง พร้อมกับการแปลงร่างที่ออกแบบมาอย่างดีที่สุดในดราก้อนบอล ร่างซุปเปอร์ไซย่าของเขามีรูปแบบที่กระจ่างที่สุดอยู่แล้ว ต่อมาก็ซุปเปอร์ไซย่าสองและซุปเปอร์ไซย่าสามก็เป็นการปรับปรุงที่ยอดเยี่ยมสำหรับสิ่งที่โกคูมี แม้จะมีรูปลักษณ์ที่ยอดเยี่ยม แต่ทรงผมที่ดีที่สุดของโกคูโดยรวมน่าจะมาจากดราก้อนบอล จี ที ด้วยร่างซุปเปอร์ไซย่าสี่มากกว่า อันดับที่หนึ่งทรงผมของโบรลีทุกร่างที่น่าทึ่ง โบรลีเป็นตัวละครที่ได้รับความนิยมมาโดยตลอด นับตั้งแต่การปรากฏตัวครั้งแรกในภาพยนตร์ซุปเปอร์ไซย่าในตำนาน เหตุผลนี้เป็นเพราะความแข็งแกร่งที่น่าทึ่งในฐานะชาวไซย่าและการออกแบบที่เป็นเอกลักษณ์ของเขา โบรลีสามารถดึงดูดผู้ชมด้วยทรงผมที่เป็นเอกลักษณ์ โบรลีทุกรุ่นมีรูปลักษณ์ที่น่าทึ่งรวมถึงร่างปกติซุปเปอร์ไซย่าซุปเปอร์ไซย่าในตำนาน และร่างที่บ้าคลั่งที่เห็นในดราก้อนบอลซูเปอร์แม้โบรลีในซูเปอร์ดราก้อนบอลฮีโร่ก็ไม่ลังเลเลยที่จะมอบทรงผมที่ดียิ่งขึ้นให้กับโบรลีไม่ว่าจะเป็นการแปลงร่างเป็นซุปเปอร์ไซย่าสามและซุปเปอร์ไซย่าสี่ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ ชอบทรงผมของตัวละครตัวใดมากที่สุด เพราะอะไรครับ